นี่มันอะไรกัน ฉันได้ยินมาว่ามันถูกขโมยไป และยังมีการเสนอรางวัลมหาศาลหากใครพบเจอ แต่ว่าตอนที่สร้อยข้อมือของคุณไปหายไปซือหมิงจิ้งยังไม่เกิดเลยนะ คุณหยุดพูดได้ละฉันจำได้ว่าซือเหยาพี่สะใภ้ที่ตายไปของฉัน ชื่นชมคุณไปเป็นพิเศษ และยังใกล้ชิดกับคุณไปด้วย เป็นไปได้ไหมว่าซือเหยาจะไม่เพียงแค่ฆ่าคนเท่านั้น แต่ยังขโมยของด้วย นะทำไมฉันฟังไม่ค่อยจะเข้าใจเลย ว่าสร้อยข้อมือของฉันมันมีปัญหาอะไร เรื่องนี้มันต้องย้อนกลับไปเมื่อ5 ปีที่แล้ว ในตอนนั้นม่อหยินเหอเศรษฐีใหญ่ซื้อสร้อยข้อมือเพชรสีขาวให้คุณไป และพี่สะใภ้ก็ชอบสร้อยเส้นนั้นมาก ฉันพยายามเกลี้ยกล่อมให้พี่สะใภ้ใจเย็นๆ แต่ไม่คิดเลยว่าสุดท้ายเธอจะพี่สะใภ้สิ้นคิดจริงๆ เธอเป็นถึงสตรีหมายเลขหนึ่งแห่งดาวสีน้ำเงิน แต่กลับลดราคาตัวเองถึงขนาดนี้ได้ยังไงนะ นี่นะกำลังจะบอกว่าสร้อยข้อมือที่มือของฉัน เดิมทีมันเป็นของคุณไป แล้วถูกแม่ของฉันขโมยมางั้นเหรอ หมิงจิ้ง ฉันเข้าใจนะว่าเธอยังรับไม่ได้ แต่มันก็ไม่ใช่ความผิดของเธอหรอก คุณนายชราเย่ ฉันไม่เชื่อคำพูดของน้าฉัน สร้อยเส้นนี้หลานสาวของท่านให้ฉันยืมใส่ หลานสาวของท่านจะไปขโมยสร้อยข้อมือของคนอื่นได้ยังไง อีกทั้งยังเอาสร้อยที่ขโมยมามาให้ฉันยืมใส่อีก เธอจะโง่ขนาดนั้นเลยเหรอ ตอนนั้นที่สร้อยข้อมือของคุณไปหายไป สถานการณ์ค่อนข้างวุ่นวาย จำได้แค่ว่าสิ่งที่หายไปคือสร้อยข้อมือเพชรสีขาว สร้อยข้อมือเพชรที่เธอสวมใส่ มันคือเพชรสีชมพูนี่ แบบนี้มาใส่ร้ายกันชัดๆ เป็นไปได้ยังไง ตอนเช้าณห้องรับฝากของสร้อยข้อมือเพชรสีชมพูเส้นนี้เข้ากับสีผิวของเธอ และเข้ากันได้ดีกับชุดของเธอ ดูลักษณะแล้วมันคงจะแพงมากเลยนะคะฉัน ไม่แพงไม่แพง หลานสาวของฉันบอกว่าเธอสามารถยืมทุกอย่างในบ้านได้ ดังนั้นอย่าได้กังวล เธอบอกว่าหลานสาวฉันขโมยสร้อยคอเพชรของพี่สะใภ้เธอเหรอ คุณซ่ง วันนี้เธอต้องอธิบายมาให้ชัดเจน ไม่งั้นอย่าหาว่าฉันไม่ไว้หน้าเธอกล้าใส่ร้ายน้าของฉันว่าขโมยของของแม่ฉัน ฉันไม่ปล่อยเธอไปแน่ บอดี้การ์ด ตบหล่อนซะ ที่แท้ คุณไปที่ซ่งพี่หลานพูดถึงก็คือไปซิวจือ แม่ของเสี่ยวไป หลีกไปให้หมดสร้อยหายไปไหนล่ะสร้อยเส้นนั้น ฉันชอบมันมาก แต่ถึงฉันจะชอบมันมากแค่ไหน ก็ไม่สามารถเอามันออกมาใส่ได้ ทุกครั้งฉันทำได้แค่ซ่อนมันเอาไว้ในกล่องเครื่องประดับ และชื่นชมมันเพียงลำพังเท่านั้น วันนี้ฉันมอบความรักของฉันให้หล่อนชั่วสวมใส่ และฉันตั้งใจจะใช้มันเพื่อเล่นงานหล่อน แต่ทำไมสร้อยข้อมือบนข้อมือของหล่อน ถึงไม่ใช่เส้นนั้น เธอเอาสร้อยไปทิ้งที่ไหน ฉันเห็นกับตาว่าเธอใส่มัน คุณนะท่ามกลางสายตาผู้คนมากมายแบบนี้ ฉันจะไปสลับสร้อยข้อมือได้ยังไง เธอต้องซ่อนมันไว้ในตัวแน่ ฉันจะค้น คุณน้าทุกสายตากำลังมองอยู่เสียมารยาทจริงๆเลย เอ๊ะ โอ๊ย นี่มันสร้อยเส้นนั้นของคุณไปที่หายไปนี่ทำไมมันออกมาจากกระเป๋าของซ่งเพี้ยนหลานล่ะซ่งเพี้ยนหลานเป็นหัวขโมยจริงๆอย่างนั้นเหรอไม่ใช่นะเป็นหล่อนเป็นหล่อน สร้อยข้อมืออยู่ที่ข้อมือของหล่อนชัดๆเธอวางแผนที่จะใส่ร้ายฉันก่อน ในเมื่อเธอเล่นไม่ซื่อฉันก็ต้องใจร้ายบางทีชีวิตของฉันตอนที่อยู่ดาวคุกอาจจะดูน่าเบื่อมากคนร้ายที่เคยก่อเหตุขโมยหลายพันครั้งเขายืนการที่จะบังคับให้ฉันฝึกฝนทักษะการขโมยและความเร็วมือเพราะเขาอยากรับฉันเป็นศิษย์ วันนี้ได้ใช้ทักษะที่ฝึกมาแล้วสินะ นี่คือสร้อยข้อมือที่อาจิ๋วของฉันทำหายไปจริงๆมันหลุดออกจากกระเป๋าของซ่งเพี้ยนหลานได้ยังไงที่ซ่งเพี้ยนหลานพยายามใส่ร้ายซือหมิงจิ้งเมื่อกี้นี้ก็เพื่อจะโยนความผิดให้ซือหมิงจิ้งสินะโชคดีที่ซือหมิงจิ้งผลักเธอไปข้างหน้าอย่างรวดเร็วไม่เช่นนั้นเธอจะสามารถโต้เถียงอะไรได้ล่ะที่แท้ซ่งเพี้ยนหลานก็เป็นคนขโมยสร้อยข้อมือไปอีกทั้งยังกล้าตำหนิซือเหยาด้วยไร้ยางอายสิ้นดีนี่เธอจะทำลายตระกูลซ่งให้ชิบหายกันหมดเลยหรือไงคุณไปเป็นเกล็ดใต้คอมังกรของม่อยิ่นเหอหากเขาไล่ตามเอาเรื่องตระกูลซ่งของเราจะแบกรับไม่ไหวเพี้ยนหลานขโมยสร้อยข้อมือนั้นไปเมื่อหลายปีก่อนแต่ตอนนี้กลับพยายามโทษหมิงจิ้งต่อหน้าคุณนายชรายเย่ช่างโง่อะไรแบบนี้ คุณพ่อมาแล้ว